กระเป๋าเดินทาง American Tourister รุ่น Litevlo คือรุ่น Hard Case ที่เบาที่สุดจากแบรนด์ระดับโลก ออกแบบมาเพื่อนักเดินทางที่ต้องการความคล่องตัว น้ำหนักเบา และความจุที่มากขึ้นในใบเดียว ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง แข็งแรง ทนทานต่อแรงกระแทก พร้อมดีไซน์ทันสมัยที่ช่วยลดรอยขีดข่วน เพื่อการออกทริปได้ทุกเมื่อแบบไม่ต้องกังวล กระเป๋าเดินทางรุ่นนี้ผลิตจากวัสดุโพลีโพรพิลีน แข็งแรงแต่เบาพิเศษ เบากว่ารุ่นทั่วไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นกระเป๋าแบบ expandability เพิ่มความจุได้ทันทีด้วย ซิปขยายสำหรับไซส์ใหญ่พร้อมพื้นผิว Scratch Resistant ช่วยลดรอยขีดข่วน ให้กระเป๋าดูใหม่ยาวนาน มีระบบ Recess ที เอส เอ Lock เป็นการล็อกแบบฝัง เพิ่มความปลอดภัยและป้องกันการกระแทกได้ดี พร้อมล้อคู่ Double Wheel หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ลากลื่น เสียงเงียบ และคล่องตัวแม้บรรทุกของหนักเต็มกระเป๋าก็ตามค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ